คาราเมลกับไซรัปต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย คาราเมล คาราเมลนะครับมีหลากหลายรสชาติมากมายนะครับ ผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ รสชาติเข้มข้น ไหลเยิ้มเป็นเอกลักษณ์นะครับ ถ้าจัดเก็บในอุณหภูมิปกตินะครับ จะอยู่ได้ถึง สาม เดือน เมนูส่วนใหญ่ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเมนูเฉาก๊วยนมสด เพราะว่าความไหลเยิ้มทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้น และถ้าเป็นคาราเมล brown sugar นะครับ ก็สามารถนำไปแต่งแก้วแบบนี้ได้เลย แล้วก็ยังสามารถนะครับผสมกับนม น้ำ หรือหลากหลายรสชาตินะครับ ก็สามารถ mix กันได้ตามสไตล์เลย ไซรัป ไซรัปก็เช่นกันนะครับ หลากหลายรสชาติมีให้เลือกใช้ ไซรัปก็จะมีความเข้มข้น วัตถุดิบมีคุณภาพ กลิ่นชัดเจนมากยิ่งขึ้น จัดเก็บอุณหภูมิปกตินะครับ ได้ถึง หนึ่ง ปีเลย แล้วก็จะมีไซรัประดับพรีเมียมนะครับ รสชาติยอดนิยมสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีความเข้มข้นในระดับพรีเมียม ให้เลือกใช้กันด้วยนะครับ เมนูที่เลือกใช้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการ mix กับรสชาติอื่นๆ ทำให้ดึงกลิ่นขึ้นมาได้ชัดเจนไม่ว่าจะผสมกับอะไรก็เข้ากัน รสชาติก็จะมาเต็มเลย สีสันก็สวยงามมากอีกด้วย เป็นไงบ้างครับ พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหมครับว่าคาราเมลและไซรัปต่างกันอย่างไร ลองเลือกนะครับ แล้วก็ปรับใช้กันดูนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ